Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สองหกหนึ่งแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด พูดคุยกันนะครับกับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับ สวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับเมื่อวานนี้นะฮะเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่ถือว่ามีความผันผวนเหมือนกันสำหรับทิศทางของราคาทองคำแต่ว่าในส่วนของราคา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งพอแตะแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะฮะก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาเด้งกลับขึ้นมาได้ วันนี้มีโอกาสลงไปทดสอบอีกครั้งหนึ่งไหมครับ
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำก็ลงไปทำโลที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสามจุดหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ หลังจากนั้นก็มีการ rebound ขึ้นมานะคะ แล้วก็เช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ วันนี้นะคะ แนวรับนะคะ ก็ยังอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ ถ้าเกิดว่าหลุดแนวรับตรงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่ไปจะไปทดสอบแนวโลเดิมนะคะ ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่นักลงทุนจะต้องติดตามดูด้วยนะคะ ว่าโอกาสที่ราคาทองคำนะคะ ยังมีการย่อตัวไปที่แนวรับก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแต่วันนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานลงไปทำโลตรงนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะ rebound นะคะ แนวต้านของวันนะคะ ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เป็นแนวต้านแรกนะคะ
อืม
ถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสที่จะไป test หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะคะ แต่ว่าก็ให้ดูที่ระดับแนวต้านตรงนี้ให้ดีนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า หรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ยังไม่ผ่านนะคะ โอกาสที่จะลงมาทดสอบ แนวรับอีกครั้งนะคะ
อืม
ก็ยังมีอยู่นะคะ เนื่องจากเมื่อวานก็จะเห็นได้ว่าทางยุโรปก็ตลาดหุ้นก็ปรับตัวลดลงกันด้วยนะคะ เนื่องจากหลังจากที่กังวลในเรื่องปัญหาการเมืองฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะคะที่อาจจะมีการเปลี่ยนผู้นำใหม่รวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจของทางยูโรโซนเห็นได้ว่าก็ก็มีตัวเลขที่ไม่ค่อยดีหลายๆอย่างเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ
ก็เลยทำให้มีความกังวลต่อเนื่องนะคะ รวมถึงขายสินทรัพย์ทองคำออกมาด้วยนะคะ รวมถึง เอส พี ดี อาร์ นะคะ กองทุนนะคะ อีที
อืม
เอฟ ต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดก็มีการขายทองคำออก สี่จุดสองสาม ตันเมื่อคืนนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่า
อืม
ตรงนี้หลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวลงนะคะ หลุดแนวรับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ลงมานะคะ ก็มีการขายทองคำออกมานะคะอาจจะคัดลอสออกมาบางส่วน
อืม
แล้วก็ถือว่าแนวโน้มระยะกลางตอนนี้ก็ยังดูไซด์เวย์ดาวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้นักลงทุน ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่รอจะเข้ามาสะสมราคาทองคำทองคำนะคะ ก็ดูว่า ให้รอความชัดเจนก่อนดีกว่านะคะ ว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำอาจจะมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาแนวรับก็เข้ามาทยอยสะสมบริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งพันหกร้อยเหรียญแนวนั้นจะดีกว่านะคะ
อืม ครับ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังสามารถที่จะรอได้อยู่สำหรับนักลงทุนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะฮะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ ก็อยากจะให้เอ่อเพราะว่าช่วงนี้นะคะ ถามว่าทางเทคนิคก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้รอดีกว่านะคะ
อืม
แล้วก็คืนนี้นะคะ แล้วก็พรุ่ง
ใช่ครับ
วันนี้และพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมของทางเฟดของทางสหรัฐอเมริกานะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนติดตามดูนะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆมาโดยตลอด เพราะว่ากำลังรอการประชุมของทางเฟดว่าจะมีอะไรแถลงการออกมาหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่ายังคงอัตราดอกเบี้ยต่ำอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตามความคาดหมายก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับทองคำมากมาย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการออกมาพูดถึงว่าอาจจะมีความจำเป็นจะต้องใช้นโยบายการเงินหรือว่าผ่อนคลายการเงินหรือว่า คิว อี สาม ออกมา ถ้าเกิดเศรษฐกิจยังอาจจะชะลอตัวอยู่หรืออะไรตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีการแตะถึง คิว อี สาม อาจจะเป็นตัวที่ผลักดันให้ราคาทองคำสนับสนุนให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นได้ด้วยค่ะ
คือเหมือนถ้าณเวลานี้เนี่ยไปถามนักลงทุนเนี่ยคือนักลงทุนเขาจะมีแนวความคิดว่า คิว อี สาม จะยังไม่มีใช่ไหมฮะ ในรอบนี้
ใช่ค่ะ ก็คือ ก็คือตอนนี้เนี่ยคือจากตลาดที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่าตัวเลขสหรัฐดี แล้วก็นักลงทุนคาดการณ์ว่าจะไม่มี คิว อี สาม แต่ถ้าเกิดว่ามีการพูดถึงหรือว่ามีการแตะถึงว่าอาจจะมี
ยังครับ
คิว อี สาม ตรงนั้นอาจจะเป็นปัจจัยที่สนับสนุนทองคำในระยะสั้นให้ปรับตัวบวกขึ้นไปได้ค่ะ
อืม ครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าไม่ได้ส่งสัญญาณดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วราคาทองคำก็ไม่น่าจะปรับตัวลงไปมากกว่านี้แล้วหรือเปล่าครับ เพราะว่าก็ก็คาดกันอยู่แล้ว
ค่ะใช่เพราะว่าเหมือนกับรับข่าวมาแล้วส่วนหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
ให้ราคาทองคำปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ
ครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนภายในวันนี้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับคุณณัฐครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมกราบกรอบความเคลื่อนไหวนะครับที่คุณณัฐนะครับแนะนำให้จับตามองกันในแง่ของ Technical Analysis ด้วยนะครับแนวรับถัดมาเนี่ยคือ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็ถือว่าตรงกับหลายๆค่ายด้วยกันนะครับที่มีการวิเคราะห์ดังกล่าวเนี่ยนะครับแต่หากว่ามีการหลุดลงไปจริงๆเนี่ยเราจะไปมองกันที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์แต่ถ้าหากว่าราคาทองคำนะครับที่ในช่วงเช้าดูเหมือนจะฟื้นกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก เหรียญเจ็ดสิบเก้า เซนต์ต่อทรอยออนซ์ครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบนะครับที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เหรียญและถ้าหากว่าทะลุขึ้นไปไปเจอกันอีกทีที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับยังไงค่ำคืนนี้เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่จะต้องติดตามกันให้ดีสำหรับถ้อยแถลงของธนาคารกลางสหรัฐแต่ว่าก็น่าจะมีความชัดเจนในช่วงของอีกสองวันข้างหน้านี้ไปดูภาพรวมนะครับสำหรับทิศทางของ